ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมวงสายสิริศรีเชียงคานนะครับดู ห้องเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะเรามาพัก ตลอดเลยช่วงปีใหม่ไปเราจะไปเดินที่ตลาดดูว่าจะมีอะไรบ้างนะครับเพราะว่าห้องเรา ติดถนนเลยป้า
ตามมาเลยค่ะ
ซ้ายหรือขวาครับ ขวานี่ซ้ายนี่ เอาซ้าย ไป ว้าว แล้วมาก็ถ่ายครับ นี่ร้านป้าอยู่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเดินดูของแปลกๆนะครับไป อืม
เวสป้าถูกใจองุ่นไหม
ก็ร้อยร้อยเดียวเองนะไม่แพงนะอะไรทุกอย่างนี่แหละ โอ้คนเยอะเหมือนกันนะวันนี้วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่นะครับ
วันอาทิตย์ก็จะ
เวลา เวลาหนึ่งทุ่มสามสิบห้านาที
คนเยอะนิดนึงเนาะ
คนก็จะเยอะแล้วเขาบอกว่าเมื่อวานเยอะกว่านี้อีก หลายๆปีแล้วพักแถวๆนี้นะครับ เฮ้ยป้ามีหอยนางรมด้วย
ข่าวข่าวข่าวเยอะ
มันหนี
หนูเรียกอะไรนี่ครับ มี special ไหมครับ หนูเรียกอะไรครับเจ๊ป้า
แต่ว่าว่าคนเยอะก็ก็ไม่ได้เยอะมากนะปะนะ
แต่ก็เยอะนะ
ก็เยอะอยู่
ถ้าเยอะมันจะน่าจะเบียดกันนี้
ถ้าเยอะเดินไม่ได้เลยไง
พ่อเป็นห่วงไม่อยากให้อยู่ห่าง
อยากกินอะไรลูกอยากกินอะไรก็แวะค่ะ
กินอะไรเธอเลยนะคะ ไอ้ด้านหนูควรจะถ่ายลง story หนูนะ งบให้ไอด้ากับเบป้าคนละร้อยนะไอด้าไปละห้าสิบ ไม่แน่นะอันนี้คนละร้อยวันนี้
ปีโป้กรอบค่ะ
วายเสียงทำไมไม่มัน
ปีโป้กรอบ
ใส่ถุงไหมลูกหรือจะกินเลย อ่ะกินเลย
มาเดี๋ยวป้าโอนให้มา
ชิมดูซิอร่อยไหมครับ
ได้ชิมแล้ว
เออเดี๋ยวมาลง YouTube เลย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับอยู่เชียงคานนะตอนนี้
จริงครับ
อะไรกุ้งมั่งอะไรมั่ง
มันคืออะไรลูก
ไปไปจะไปชี้ไปชี้ไปชี้
เออ
ดูไหมเนี่ย
คุณคุณก็ดึงแล้วนะ ท่านมาเดิน
ก็จะเกลือเออ
ไม่เหรอ ไม่น่าจะมีนะ ยุคนี้มันหมดแล้ว
ก็มียังมีอยู่
สตรอเบอรี่ เวสป้าไปไหน
ปกติเราก็จะมาถ่ายรูปมุมนี้นะคะ
มาถ่ายป้าหน่อยไปลงให้ลูกค้าลูกค้าไปอยู่นี่เยอะ
แล้วถ่ายรูปเรื่อยๆ อันนั้นจำได้ไหม
จำได้
แต่ว่าวันนี้เป็นไรคะ
เราคงพูดโดน
ไข่พะยา
อ๋อ มีไหมล่ะ
เมื่อกี้มี ขอกินสักไม้ได้ไหม
ได้
เจ๊ เจ๊ครับป้าขออยากกิน เบสเบสเบสถ้าเบสไปก็กลับบ้านเองก็ได้นะ ปั๊ม อร่อยนะนะ นั่นแหละ
คราวที่แล้วไปป้ายด้ามาตรงนี้แหละ จำได้ไหมคะ ใช่ มีนมร้อนนะลูก เอาไหม นั่งทานในร้านเอาไหมลูก นมร้อนเอาไหม
เอานะ ขนมร้อนก็น่าจะเอานะนมร้อนดีกว่า
มีมีอะไรบ้างคะ
ที่เรียกมา